สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาอสมการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาอสมการกันเลยค่ะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไร ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาอสมการนะคะ ก็มีขั้นตอนเหมือนกับการแก้โจทย์ปัญหาทั่วไปเลยค่ะ โดยที่ขั้นที่หนึ่งเราต้องอ่านและวิเคราะห์โจทย์ และวิเคราะห์ให้ได้ว่าโจทย์นั้นกำหนดอะไรมาให้และโจทย์ให้หาอะไร ขั้นที่สองก็กำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หา ขั้นที่สามนะคะ เราก็เขียนอสมการตามเงื่อนไขในโจทย์เลยค่ะ พอมาขั้นที่สี่นะคะ ก็ดำเนินการแก้อสมการเพื่อหาคำตอบที่ได้ ต่อมาขั้นสุดท้ายคือขั้นที่ห้าคือตรวจสอบคำตอบที่ได้กับเงื่อนไขในโจทย์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ พินมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง พ่อให้เงินอีกหกร้อยบาท วันรุ่งขึ้นพินซื้ออาหารให้แมว และนกที่เลี้ยงไว้เป็นเงิน สี่ร้อยยี่สิบบาท พินรู้ว่ายังเหลือเงินอยู่ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเงินของพิน และเงินที่พ่อให้รวมกัน จงหาว่าเดิมพินมีเงินสะสมอยู่อย่างน้อยกี่บาท เมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนจำได้ไหมคะเมื่อกี้ ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรคะ ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ ให้ได้ทราบว่าโจทย์นั้นกำหนดอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกคือพินมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง อันนี้โจทย์กำหนดมาให้อย่างแรกนะคะ ถัดมาพ่อให้เงินอีกหกร้อยบาท และโจทย์กำหนดอะไรมาให้อีกคะ ใช่ค่ะ ซื้ออาหารให้แมวและนกที่เลี้ยงไว้ สี่ร้อยยี่สิบบาท และให้อะไรอีกคะ ยังบอกว่าแล้วพินนั้นเหลือเงินอยู่ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของพินและเงินที่พ่อให้รวมกัน ดังนั้นสิ่งที่ให้หมดแล้ว ถามและโจทย์ให้หาอะไรคะ อยู่ท้ายประโยคค่ะ เดิมพินมีเงินสะสมอย่างน้อยกี่บาท เป็นยังไงคะ ขั้นตอนแรกพอจะเข้าใจนะคะ ไปดูขั้นตอนที่สองต่อกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองเราก็จะนำความรู้ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ มาดำเนินการต่อในขั้นตอนที่สอง แต่ในขั้นตอนที่สองครูขอหยิบยกมา ให้เป็นภาพดีกว่าเนาะ เราจะได้เข้าใจง่ายขึ้น อย่างแรก เขาบอกว่าพินมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง นักเรียนทราบไหมคะ ว่าพินมีเงินเท่าไหร่ ไม่ทราบใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเราก็กำหนดเลยค่ะ ว่าให้พินนั้นมีเงิน เป็นตัวแปรค่ะ ตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่า ขั้นนี้มันบอกให้กำหนดเป็นตัวแปรใช่ไหมคะ เราก็กำหนดเป็นให้พินมีเงิน x บาท ตอนนี้เงื่อนไขเราตรงกันแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าพินมีเงินอยู่ x บาทนะ ต่อมาพินนำเงินไปทำอะไรคะ ไม่ยังไม่ได้ไปทำอะไร แต่พ่อให้เงินพิน พ่อให้เงินพินเท่าไหร่คะ หกร้อยบาท ดังนั้นตอนนี้พินมีเงินเท่าไหร่คะนักเรียน เราก็จะทราบได้ก็ต่อเมื่อเรานำเงินพินครั้งแรกเดิมที่มีอยู่ มาบวกกับเงินของพ่อให้ ตอนนี้ก็จะรู้เป็นเงินของพินละ เป็นไงคะ พินมีเงินเป็นยังไงขึ้น มากขึ้นใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเอา x บวกหกร้อย เป็นเงินที่พินมีอยู่ณขณะนี้ แต่ต่อไปพินนำเงินไปทำอะไรคะ พินนำเงินไปซื้ออาหารแมวและอาหารนก ดังนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อซื้อไปเงินพินเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ใช่แล้วค่ะ ลดลงนะคะ ลดลงเท่าไหร่คะ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ดังนั้นให้นำ สี่ร้อยยี่สิบ ไปลบออกจากเงินที่พินมีอยู่ ดังนั้นเงินพินก็จะลดลงละ ดังนั้นเงินตอนที่พินมีอยู่ก็คือ x บวกหกร้อย จากของพ่อนะคะ ลบออกด้วยอาหาร สี่ร้อยยี่สิบ บาท สรุปแล้วอันนี้เรียกว่าเงินที่พินเหลือนะคะ ถ้าเรารู้ค่า x เราก็จะได้ทราบทันทีว่าพินเหลือเงินเท่าไหร่ และข้อความในโจทย์นี้เขาบอกว่าพินเหลือเงินยังไง เหลือเงินไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเงินของพินและเงินที่พ่อให้รวมกัน เราจะเอาประโยคข้อความนี้แล้วค่ะ ไปดำเนินการต่อในขั้นต่อไปนะคะ ค่ะ เราก็มาเขียนเป็นประโยคข้อความแทนขั้นตอนที่สองก่อนนะคะ เมื่อกี้แทนเป็นรูปภาพเนาะ เราก็แทนเป็นให้เดิมพินมีเงินอยู่ x บาท พ่อให้เงินหกร้อยบาท พินมีเงินทั้งสิ้น x บวกหกร้อยบาท ซื้ออาหารให้แมวและนก สี่ร้อยยี่สิบ บาท พินจะเหลือเงิน x บวกหกร้อย ลบออกด้วย สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ดังนั้นจากที่เราหาได้ในขั้นตอนที่สอง เราก็มาต่อที่ขั้นตอนที่สาม โดยการเขียนอสมการตามเงื่อนไขในโจทย์นะคะ เงื่อนไขเมื่อกี้ครูบอกว่าพินเหลือเงินอยู่ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเงินของพิน และเงินที่พ่อให้รวมกัน พินเหลือเงินอยู่เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ x บวกหกร้อยลบสี่ร้อยยี่สิบเป็นเงินที่พินเหลือ เหลืออยู่ยังไง อยู่ไม่น้อยกว่า คำว่าไม่น้อยกว่าแทนด้วยเครื่องหมายอสมการมากกว่าหรือเท่ากับค่ะ ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของเงินของพินและเงินที่พ่อให้รวมกัน ครึ่งหนึ่งแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ของเงินของก็คือการคูณนำเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณเงินที่พินและพ่อรวมกัน พินกับพ่อมีเงินรวมกันเท่าไหร่คะ x บวกหกร้อยนะคะ ดังนั้นนำเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ x บวกหกร้อยก็จะเป็นอสมการที่จะนำไปใช้ในการแก้ขั้นต่อไปค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนที่สี่แก้อสมการกันเลยค่ะ อสมการที่เราหาได้เมื่อกี้คือ x บวกหกร้อยลบสี่ร้อยยี่สิบมากกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ x บวกหกร้อยนะคะ ก็นำหกร้อยกับสี่ร้อยยี่สิบลบกันนะคะ เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนำเศษหนึ่งส่วนสองที่เป็นตัวคูณร่วมคูณกระจายเข้าไปใน x ก็ได้เศษหนึ่งส่วนสอง x แล้วนำเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหกร้อยก็สองไปหารหกร้อยได้สามร้อยนะคะ ต่อไปย้ายตัวแปรไปอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็ตัวเลขไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ โดยการนำหนึ่งส่วนสอง x เป็นบวกย้ายมาลบนะคะ ย้ายหนึ่งร้อยแปดสิบจากบวกย้ายไปลบนะคะ อันนี้สมบัติการไม่เท่ากันของการบวกเนาะ อ่า ทีนี้มาดู หนึ่ง x เอาออกลบหนึ่งส่วนสอง x เหลือเศษหนึ่งส่วนสอง x สามร้อยเอาออกหนึ่งร้อยแปดสิบเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ดังนั้นกำจัดสอง สองจากหารย้ายไปคูณได้เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับสองร้อยสี่สิบ ดังนั้นจะเห็นว่าเดิมพินมีเงินสะสมอยู่อย่างน้อยสองร้อยสี่สิบบาท แต่เราจะเชื่อมั่นในคำตอบที่เราหาได้ทันทีไหมคะ ยังนะคะ จนกว่าเราจะได้ดำเนินการขั้นสุดท้ายคือขั้นที่ห้าค่ะ ขั้นที่ห้าก็คือขั้นตรวจสอบคำตอบที่ได้ว่าสอดคล้องกับเงื่อนไขในโจทย์หรือไม่ เมื่อกี้เราหาได้ว่าถ้าเดิมพินมีเงินสะสมอยู่อย่างน้อยสองร้อยสี่สิบบาท เมื่อรวมกับเงินที่พ่อให้มาหกร้อยบาท พินจะมีเงินรวมกันเท่าไหร่คะ ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างน้อยแปดร้อยสี่สิบค่ะ นำสองร้อยสี่สิบบวกหกร้อยได้แปดร้อยสี่สิบ และหลังจากนั้นนำเงินแปดร้อยสี่สิบที่มีไปซื้ออาหารให้แมวและนกสี่ร้อยยี่สิบบาท ก็จะเหลือเงินอย่างน้อยสี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เงินสี่ร้อยยี่สิบบาทนี้ จะเห็นได้ว่า ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ แปดร้อยสี่สิบ เนื่องจากว่า แปดร้อยสี่สิบ ครึ่งหนึ่งก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบ มันก็ไม่น้อยกว่า สี่ร้อยยี่สิบ แต่มันเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขในโจทย์ แสดงว่าข้อนี้ตอบได้ว่า เดิมพินมีเงินสะสมอย่างน้อย สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สามเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า อยู่ไม่เกิน เก้า จำนวนเต็มบวกนั้นเป็นจำนวนใดบ้าง เมื่ออ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งคือวิเคราะห์โจทย์ เพื่อหาว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ และโจทย์ให้หาอะไร อย่างแรกที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ คือจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และกำหนดอะไรมาให้อีกคะ สามเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า เป็นข้อความที่สองนะคะ ที่ซ้อนกันอยู่ ข้อความที่สามค่ะ สามเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า อยู่ไม่เกิน เก้า เป็นข้อความซ้อนทับกันอยู่นะคะ ต่อมา เมื่อเรา สังเกตเห็นว่าข้อความ ตรงคำว่ามากกว่า สิบห้า สามเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า คำว่ามากกว่ากัน เท่าไหร่เนี่ยทำวิธีอะไรคะนักเรียนรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะทำวิธีลบนั่นเองค่ะ ก็คือขยายความนะคะ ถ้าเรานำสามเท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่ง ลบด้วย สิบห้า แล้ว ต้องไม่เกินเท่าไหร่คะ ไม่เกิน เก้า อันนี้ขยายความตัวสุดท้ายนะคะ ประโยคข้อความสุดท้าย เนื่องจากเราจะต้องนำข้อความนี้ไปดำเนินการ เขียนอสมการนะคะ แล้วโจทย์สั่งให้หาอะไรคะ ท้ายประโยคอีกนั่นเองค่ะ จำนวนเต็มบวกนั้นเป็นจำนวนใดบ้าง เราไปขั้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ มาขั้นตอนที่สองนะคะ คือกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หานะคะ เรายังไม่รู้เลยตั้งแต่แรกว่าจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งนั้นคือจำนวนใด เราก็กำหนดบรรทัดแรกให้เป็นให้ x แทนจำนวนเต็มบวกจำนวนนั้นให้สอดคล้องกับ สิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นอะไรอีกคะ เรายังไม่รู้อีกว่า สาม เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่ง คือเท่าไหร่ ก็เมื่อเรารู้ ว่าเราให้จำนวน x แทนจำนวนนั้นแล้ว สาม เท่าของจำนวนเต็มบวก นั่นก็คือ สาม เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ คือ สาม คูณกับ x นะคะ สอดคล้องกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำ ไปดำเนินการต่อในขั้นที่สาม คือเขียนอสมการตามเงื่อนไขในโจทย์นะคะ จะเห็นได้ว่าใน ข้อนี้นะคะ เงื่อนไขมีอยู่สองเงื่อนไขนะ เงื่อนไขแรก สาม เท่าของจำนวนเต็มบวก จำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า เขียนได้เป็น สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า นะคะ ต่อมา สาม เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า อยู่ไม่เกิน เก้า อันนี้คุณครูได้ขยายความไปแล้วเนาะในเมื่อกี้นี้ ก็คือเราจะต้องนำสามมาคูณกับ จำนวนจำนวนนั้นก็คือ x แล้วก็ลบออกด้วย สิบห้า มีค่าอยู่ไม่เกิน ไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้แล้วเราก็จะไปดำเนินการในขั้นถัดไปนะคะ ค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ คือแก้อสมการเพื่อหาคำตอบนะคะ อสมการเรามีสองอสมการนะคะ อสมการแรก สาม เอ็กซ์ ลบ สิบห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้า ดำเนินการย้ายข้างจากลบ สิบห้า ย้ายมาบวกนะคะ ก็ได้เป็น สาม เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้า บวก สิบห้า ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็กำจัด สาม โดยการย้าย สาม จากคูณย้ายไปหาร ดังนั้นก็ได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด นะคะ และในอสมการอันที่สองบอกว่า สาม เท่าของจำนวนเต็มบวกนั้นมากกว่า สิบห้า ก็คือ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า ก็ดำเนินการแก้โดยการย้าย สาม จากคูณย้ายไปหารนะคะ ก็จะได้ x มากกว่า ห้า นั่นเองค่ะ ก็จะได้คำตอบของอสมการเป็นสองอันนะคะ ก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด กับ x มากกว่า ห้า นะคะ นำมาเขียนคำตอบโดยการเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ จาก x น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด และ x มากกว่า ห้า อาจเขียนได้เป็น x มากกว่า ห้า แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด นะคะ โดยการเขียน x ไว้ตรงกลาง แปด ตัวมากไว้ขวา ตัวน้อยไว้ซ้ายนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย โดยให้ x มากกว่า ห้า ให้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด นะคะ ดังนั้นจำนวนเต็มบวกเหล่านั้น คือ หก เจ็ด แปด ค่ะ เพราะว่า หก เจ็ด แปด อยู่ระหว่าง ห้า กับ แปด นะคะ โดยที่ x นั้นมีค่ามากกว่า ห้า ก็คือ หก ใช่ไหมคะ และ x ก็มีค่าน้อยกว่า แปด ก็คือ เจ็ด และ x มีค่าเท่ากับ แปด ก็ได้ ดังนั้นเราก็นำ หก เจ็ด แปด ไปตรวจคำตอบในขั้นที่ห้าค่ะ ถ้าจำนวนเต็มแรกคือ หก สามเท่าของ หก ก็คือ สิบแปด ใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่า สิบแปด มากกว่า สิบห้า อยู่ สาม ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิน เก้า นะคะ ต่อมา ถ้าจำนวนเต็มบวกนั้นเป็น เจ็ด สามเท่าของ เจ็ด ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นได้ว่า ยี่สิบเอ็ด มากกว่า สิบห้า อยู่ หก ซึ่งก็ไม่เกิน เก้า และถ้าให้จำนวนเต็มบวกนั้นคือ แปด สามเท่าของ แปด ก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มากกว่า สิบห้า อยู่ เก้า เก้า ก็ไม่เกิน เก้า ดังนั้น ข้อความพวกนี้ผ่านเงื่อนไขทั้งหมดค่ะ ดังนั้นก็เป็นไปตามเงื่อนไขในโจทย์ที่กำหนด ก็แสดงว่าข้อนี้ตอบว่าจำนวนเต็มบวกที่มีค่าเป็นไปได้ก็คือ หก เจ็ด แปด นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ด้วยตนเองนะคะ ทำแบบฝึกหัดเยอะๆค่ะ วันนี้คุณครูเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ